ยอมรับค่ะ ว่า Touch Online เป็นเกมเต้นเกมแรกที่ได้เล่น เพราะเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขา แรก ๆ ก็เล่นไม่เป็นนะคะ แต่พอเล่น ๆ ไปก็รู้สึกว่า เอ๊ะ จริง ๆ มันก็เล่นง่ายนี่ น่ารักด้วย เกม Touch Online เขามีหมด เชื่อไหมแอนนี่น่ารักได้ภายในหนึ่งนาทีหกสิบห้าสิบเก้าห้าสิบแปดห้าสิบเจ็ดอุยตายแป๊บเดียวอะพี่หนึ่งนาที <laughs> ลองเล่นสิคะ Touch Online Touch Online เกมเต้นที่ใครเล่นก็น่ารัก เข้าใจคนเล่นเกม แค่คุณมี ไอ ดี ini3 Visa หรือ ไอ ดี Facebook ก็เล่นได้ ไม่ต้องดาวน์โหลด เล่นได้บนเว็บ เข้าเกมได้ภายใน หนึ่ง นาที เล่นเถอะค่ะ จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน คลิกเลย ดับเบิลยู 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 ดอท touch online ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช Touch Online เกมเต้นที่ใครเล่นก็น่ารัก